คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่กับนี่เลยครับตั้นน้อยนะฮะวันนี้ก็พอคุยเรื่องผีก็มาทุกทีครับ
อืม ครับ
คนนี้เขาชอบเรื่องผีชอบฟังนะฮะ
อืม
แล้วก็วันนี้ก็ยังอ้วนเหมือนเดิม
อืม
นะครับ แฟนคลับเขาเยอะมาเรามาคุยถึงเรื่องนี้กันต่อ
อืม
เพราะว่าเรื่องของคุณบอล
เอาอีกแล้วเหรอฮะ
ใช่ครับจาก The Ghost Radio คุณบอลเราเอาเรื่องคุณบอลมาเล่าสี่เรื่องแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นอินเดียโรมาเนีย
ครับ
ไนจีเรีย
ไนจีเรียแล้วก็
เอาแต่เหมือนคราวที่แล้วเหมือนจบจักรวาลไปแล้ว
ยังมีอีกหนึ่งประเทศ
ยังมีอีกหนึ่งอันนี้เป็นแบบว่าซีซั่นใหม่นะฮะ
เป็นเป็นตอนน่าจะเป็นอีกหนึ่งตอนของเขาเขาใช้ชื่อตอนว่าห้าประเทศไทย
อืม ครับ อืม
นะครับก็ประเทศอื่นไปมาสี่ประเทศแล้วมาจบที่ประเทศไทยซึ่งเรื่องราวมันมีดีเทลเยอะมาก
ครับ
มีคำศัพท์ที่เกี่ยวกับทางเครื่องรางของขลังหรือว่าเป็นวิชาต่างๆด้วยซึ่งผมจะจำไม่ค่อยได้
อืม อืมอืมครับ
ผมเลยต้องยกความดีความชอบให้อาจารย์ที่เล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องเป็นยัง
ครับ
อ่ะ
ไงนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราก็สรุปคร่าวๆแล้วกันถ้าเกิดใครอยากดูตอนเต็มก็ไปฟังใน The Ghost Radio ได้นะครับ
ครับ
ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณบอลไปฟังมาจากคุณกฤษอีกทีหนึ่ง
อืม
ซึ่งที่บ้านคุณกฤษเนี่ยเหมือนกับเป็นบ้านผู้ดีเก่าที่แบบว่าเจ้าคุณปู่เคยทำงานอยู่ในกระทรวงอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีกระทรวงอยู่กระทรวงหนึ่งซึ่งเรียกว่ากระทรวงแพทยาซึ่งกระทรวงนี้
อืม
เป็นกระทรวงที่ทำเกี่ยวกับกฎหมายด้านคาถาอาคม
ครับ
อืม
เพราะว่าคนสมัยก่อนเขาเชื่อเรื่องผีเรื่องคุณไสยเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีกระทรวงที่คอยจัดการลงโทษคนที่ทำคุณไสยใส่คนอื่นแต่ว่ากระทรวงนี้ก็เพิ่งมายกเลิกไปในช่วงประมาณ รัชกาลที่ห้าที่เราต้องการเข้าสู่ยุคตะวันตกสมัยใหม่เพื่อให้แบบต่างชาติเขายอมรับอะไรประมาณนี้แต่ว่าในสมัยก่อนก็มีอยู่จริง
อืม ซึ่งซึ่งเหมือนพวกแฮร์รี่พอตเตอร์หรือเปล่าที่มี
ๆคล้ายๆคล้ายๆกระทรวงเวทมนต์อะไรประมาณนี้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ใช่แบบกระทรวงที่สอนเวทมนต์อะไรโดยตรงในแบบตัดสินคดีที่เกี่ยวกับเวทมนต์อะไรประมาณนี้ในต่างประเทศก็มีลักษณะแบบนี้เยอะเหมือนกัน
กระทรวงเวทมนต์ ครับ อืม ครับ
ทีเนี้ยคุณกฤษเนี่ยก็คือตัวเขาเป็นรุ่นหลานแล้วอะคือไม่ได้รู้เรื่องอะไรแล้วแล้วก็ไปเรียนอยู่ต่างประเทศมานานทีนี้ก็กลับมาเมืองไทยพอกลับมาเมืองไทยเสร็จปุ๊บก็
อืม
ก็เหมือนคนทั่วไปก็เฮฮากับเพื่อนทั่วๆไปแล้ววันหนึ่งก็ชวนเพื่อนมาเที่ยวบ้านก็แน่นอนกิจกรรมวัยรุ่น
ครับ
ดูดวง
อ่า
อืม
ต้องดูดวงกันซะหน่อย
อืม
ทีนี้พอดูดวงหมอก็ต้องมาผูกลัคนาผูกเลขคุณกิตก็ด้วยความที่แบบ คนขี้เกียจอะรำคาญจะมานั่งบอกอะไรก็เลยแบบรอแป๊บหนึ่งแล้วก็วิ่งเข้าไปในบ้าน
อืม
แล้วก็ไปหยิบแผ่นดวงมา
อืมมีแผ่นดวงด้วย
ไปหยิบแผ่นดวงก็คือแบบเขารู้ว่าตัวเองมีแผ่นดวงแล้วในนั้นมันมีเขียนหมดไงคือแบบตัวเองไม่ต้องไม่ต้องมานั่งทำอะไรแล้วแผ่นดวงนั้นก็จะมีรูกลมๆอยู่รูนึงซึ่งเราก็ไม่ได้สนใจอะไรก็
อืม ครับ
เขาก็มานั่งดูดวงกันไป
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอดูดวงเสร็จปุ๊บ คืนนั้นระหว่างที่เขานอนเขารู้สึกเหมือนโดนอะไรบางอย่างไต่ขึ้นมาตามตัว
อืม
แล้วก็กัดเขาจนแบบเจ็บปวดมากเขาก็คิดว่าสงสัยต้องตะขาบหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรีบไปหาหมอ
ครับ อืม
พอไปหาหมอก็ปรากฏว่า รักษาจนจนดีขึ้นแต่ว่าระหว่างที่อยู่ก็ฝันร้ายตลอดฝันเห็นแบบคนหน้าตาแบบ
อืม
ตัวใส่ชุดขาวหน้าตาแบบเหมือนไม่ค่อยเหมือนคนอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
เขาก็แบบไม่สบายใจก็เลยโทรไปบอกคุณแม่ที่อยู่ต่างประเทศคุณแม่ก็เลยบอกว่าให้ไปเอาครุฑที่ตั้งอยู่ที่หัวนอนเนี่ยมาห้อย
อืม
ติดตัวไว้แล้วเดี๋ยวแม่จะรีบกลับอะไรประมาณเหมือนเหมือนแม่จะรู้อะไรบางอย่าง
ครับ
คุณกิตก็เอาแม่สั่งยังไงก็เอาอย่างนั้นก็ตอนแรกก็ยังไม่คิดอะไรคิดว่าคงฝันร้ายไปเองอะไรประมาณนี้แต่ปรากฏว่าพอวันต่อมา ชวนเพื่อนมามาดู home theater ที่บ้านเพราะที่บ้านมีตังค์
ครับอืม
ปรากฏว่าขณะดู home theater อยู่อยู่ดีๆก็มีเงาเหมือนคนหัวขาดโผล่อยู่ที่หน้าจอโปรเจคเตอร์
อืม
อืม
เพื่อนก็ตกใจแต่ปรากฏว่าพอไปดูที่หน้าจอปรากฏมันเป็นไอ้สติกเกอร์เรืองแสงที่เราชอบติดบนหลังคา
อา
มันมันตกลงมาตรงหน้าจอพอดีแต่มันก็จะบังเอิญอะไรขนาดนั้น
ครับ อืม
คนทุกคนก็แบบเฮ้ยมันเป็นลางร้ายหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็เลยแบบแยกย้ายไม่อยู่แล้วกลับดีกว่าปรากฏว่าขณะที่คุณกิตก็เลยขับรถออกไปส่งเพื่อน ระหว่างขับรถก็ปรากฏเห็นมีคนเดินอยู่กลางถนนเขาก็โมโหด้วยความเป็นวัยรุ่นก็แบบอะไรวะถนนมาเดินกลางถนนก็เลยขับกะว่าจะเฉี่ยวเฉยๆ
อืม
ครับ
ปรากฏว่าพอขับผ่านไปปุ๊บคนมันหายไปเลยเขาเฮ้ยฉันชนมันล้มหรืออะไรหรือเปล่าก็ตกใจแต่ปรากฏว่าสิ่งที่ตกใจกว่าคืออยู่ดีคุณกิตก็ร้องดิ้นอยู่ตรง ตรงที่บังคับรถเพื่อนต้องแบบรีบจับตัวแล้วก็เบรกรถแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นกิตบอกว่าตอนที่เฉี่ยวเมื่อกี้เขาเห็นไอ้คนที่โดนรถเฉี่ยวอ่ะ
อืม
มันคลานเข้ามาใต้รถ
อืม
แล้วมันก็โผล่หน้าขึ้นมาแล้วก็มีแมงตะขงตะขาบอะไรโผล่ซึ่งคุณกิตเนี่ยเป็นคนที่กลัวผีเอ้ยกลัวไอ้พวกแมลงพวกนี้มากเขาก็เลยตกใจ
โอ้โห ครับ
เพื่อนก็เลยเห็นท่าว่าเอ๊ะ มันหลอนยาหรือเปล่าแบบกินยาแล้วมี
อืม
อืม
side effect อะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยแบบ ชวนชวนไปพักต่างจังหวัดเผื่อจะได้ผ่อนคลายก็เลยชวนไปเที่ยวทะเลกัน
ครับ อา
ปรากฏว่าพอตอนชวนไปเที่ยวทะเลก็ พอไปเที่ยวก็มันก็จะเป็นหมู่เกาะแล้วก็จะมีเกาะเล็กเกาะน้อยอยู่รอบๆอะไรประมาณนี้พอไปปุ๊บก็ไปเจอคนบ้าคนหนึ่งในตลาดตอนที่เดินไปซื้อตอนนั้นเป็นคืนขึ้นห้าขึ้นสิบห้าข้ามหรือสิบสองเป็นลอยกระทงพอดีก็จะไปหากระทงมาลอยกันก็ไปในตลาดในในเกาะ
อาลอยกระทง
ก็มีคนบ้ามาชี้ชี้แล้วก็ ชี้ไปที่ครุฑที่คุณกิตห้อยอยู่
อืม
ทีนี้ก็คุณกิตก็เอ๊ะอะไรก็ไม่รู้แล้วคนบ้าก็วิ่งเข้ามาเขาก็แบบไล่อะไรคนในในเกาะก็เลยแบบว่าเฮ้ยก็ไปทำร้ายเขาหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยก็เลย เอองั้นเรากลับบ้านไปนั่งกินข้าวดีกว่าเดี๋ยวอยู่ในตลาดแล้ววุ่นวายพอกลับไปบ้านด้วยความที่คุณกิตเนี่ยเป็นคนไม่กินเหล้า
ครับ
เขาก็เลยขอขึ้นไปพักคนเดียวส่วนเพื่อนก็นั่งกินเหล้าเล่นดนตรีอะไรกันปกติปรากฏว่าขณะนอนอยู่
ครับ
เขาก็หลับหลับเคลิ้มเคลิมไปก็ได้ยินเสียงดังปึ้งที่กระจกเขาก็คิดว่าเอ๊ะอะไรมาชนเขาก็พยายามออกไปมองดูก็ไม่มีจะว่าเพื่อนโยนมาเพื่อนก็ไม่ได้อยู่ทางนี้แล้วก็เสียงดังปึ้งอีกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ อ๋อในในตอนนั้นรู้สึกว่าในฝันที่เขาหลับไปเนี่ยเขาฝันว่ามีคนใส่ชุดขาวน่าจะเป็นเจ้าคุณปู่ของเขา
อืม
มาชี้ที่หน้าอกที่ห้อยครุฑอยู่แล้วตรงที่หน้าอกก็ชี้ชี้พอคุณกิตหยิบออกมาก็ปรากฏว่าที่ครุฑน่ะมีคาถาเขียนว่าณชาลิติตาหังนะโมพุทธายะ
อืม
คุณกิตก็เลยพอท่องคาถานี้ปุ๊บก็มีเสียงตึ้งอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตกใจก็รีบวิ่งลงไปหาเพื่อนว่าเฮ้ยใครขว้างอะไรเล่นหรือเปล่าเพื่อนบอกไม่มี
ครับ อืม
เขาก็ไม่กล้าอยู่ในห้องละ ก็เลยคุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกงั้นเราไปลอยกระทงดีกว่า แต่ทีเนี้ยด้วยความที่มันเป็นทะเลต้าก็นึกออกนะต้าอยู่ตรงริมทะเลเนี่ยคือถ้าเราลอยตรงฝั่งก็ตีเข้าหมด
ครับ
อืม
ครับ
ก็ต้อง พายเรือไปหน่อยหนึ่งเพื่อให้มันเลยไอ้คลื่นต้นต้นต้นหาดเนี่ย
ครับ
แต่ทีนี้พอลายเรือไปปุ๊บ ปรากฏว่า เรือคุณกิตน่ะเขาไปโดนคล้ายๆไอ้คลื่นไอ้คลื่นแบบหาดลำพึงที่มันจะพัดตัวเองออกไปเรื่อยๆอ่ะ
อืม
อืม
ก็เลยพัดออกไปแต่ว่า ระหว่างที่พัดออกไปเขาก็ถ่ายเขาเรียกถ่ายตอนกระทงลอยอะไรประมาณนั้นนะแต่ปรากฏว่าพอเขาถ่ายลงไปไอ้เงาที่อยู่ในน้ำที่เขามองเห็นน่ะ
ครับ
มันไม่ใช่หน้าเขาเป็นหน้าใครไม่รู้มองเขาอยู่
อืม อืม
แล้วพอมันลอยไปเรื่อยๆเขาก็ ลอยกำลังจะไปถึงเกาะเกาะหนึ่งซึ่งมันเป็นเกาะที่อยู่ล้อมๆเนี่ยเขาเรียกเกาะเขาโล้นอะไรสักอย่างไม่รู้
ครับ
ปรากฏว่าพอลอยไปตรงเกาะนั้นเขากะว่าเอองั้นเดี๋ยวเรา ว่ายน้ำไปที่เกาะนั้นดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวเพื่อนเห็นเรือเราลอยมาคงพายเรือมาช่วยเองแหละ
อืม
ปรากฏว่าพอกำลังจะขึ้นไปบนเกาะเห็นเป็นคนชุดขาวเดินลงมาจากเกาะซึ่งเกาะนั้นมันไม่น่าจะมีคนอยู่อ่ะ
อืม ครับ
แล้วก็บอกมึงต้องอยู่กับกู
อืม
อืม
คุณกิตก็อาเวรแล้ว <laughs> ไม่อยู่แล้วอย่างนี้มันต้องไม่ใช่คนแล้วแหละมันต้องอะไรสักอย่างก็เลยแบบกลายเป็นว่าจะกลับมาที่เรือก็ไม่ได้จะไปที่เกาะก็ไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยตัดสินใจว่า
อืม ครับ
งั้นฉันต้องว่ายกลับไปที่ ไปที่เกาะใหญ่
ไปที่เกาะใหญ่เลยว่าย
ซึ่งมันไกลมากแต่
อืม
ครับ
เขาก็ว่าดีกว่าเจอผีหรือเจออะไรก็ไม่รู้อะ เพราะว่าตอนที่เขาว่ายไปเขารู้สึกเหมือนมีอะไรมาจับขาแล้วก็มีหน้าคนคอขาดมาจับตัวเขาอะไรประมาณนี้แล้วก็ว่ายทุรนทุรายไปจนปรากฏว่าสุดท้ายเขาก็สลบไปแล้วก็ฟื้นมาอีกทีในโรงพยาบาลก็พบว่าเพื่อนพายเรือมาช่วยได้ทัน
อืม อืม
แล้วพร้อมกับเจ้าคุณแม่ด้วยเจ้าคุณแม่ก็กลับมาพอดี
อืม
ก็คุณกิตก็เลยเล่าให้เจ้าคุณแม่ฟัง เจ้าคุณแม่ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาจากว่า สมัยที่เจ้าคุณปู่เราทำงานเนี่ย อ่าเคยเป็นคนไป เขาเรียกอะไรเคยเป็นคนไปชี้ตัวคนผิด
อืม
ซึ่งเป็นนักเล่นของคนหนึ่งมันทำของให้คนฝ่ายในและคนนี้ฝ่ายในเนี่ยเป็นญาติกับเรา
ครับ
พอไปชี้เสร็จก็กระทรวงแพทยาเนี่ยก็ตัดสินประหารชีวิต
อืม
ซึ่งการตัดสินประหารชีวิตในสมัยก่อนมันแบบเจ็ดชั่วโคตรอ่ะมันไม่ใช่ตายคนเดียวญาติตายด้วยไอ้คนที่ทำของน่ะก็แค้นมาก
ครับ
มันก็เลยทำพิธีสาปแช่งในในในเรื่องเขาเรียกพิธีสาพิษอะไรสักอย่างคือเอาสัตว์มีพิษทุกอย่างตะขาบงูแมงป่องมาใส่ในถังรวมกันแล้วให้มันกัดกันจนตาย
อืม
จนเหลือตัวเดียวที่แบบรอดแล้วก็เราก็กินมันสดๆเข้าไปแล้วก็ให้มันกัดตัวเราอะไรประมาณนี้เพื่อแบบเป็นการสาปแช่งให้คนที่ทำกับเราจงได้รับพิษประมาณนี้
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยสาปแช่งตระกูลเจ้าคุณปู่เนี่ยทั้งตระกูลขอให้ชิบหายไปวอดให้โดนสัตว์มีพิษตายอะไรประมาณนี้ซึ่ง
อืม
รู้สึกรุ่นคุณย่าของกิจเนี่ยก็ก็โดนสัตว์มีพิษกัดตายอะไรประมาณนี้เสร็จแล้วก็ พอเจ้ากระทรวงแพทยารู้เรื่องนี้ว่ามีคนทำพิธีสาพิษเขาก็เลยบอกว่า พิธีนี้มันรุนแรงมากแก้ยากมีแต่วิชาคัดอาถรรพ์ของสายหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าที่จะทำได้
อืม
โดยการที่ต้องเอาดวงของทุกคนมาแล้วเอาตะปูสังควานอนซึ่งเป็นตะปู ที่ใช้ในการทำพระอุโบสถตะปูในวัดที่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ตอกสะกดลงไป
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ที่ คุณกิตตอนย้อนกลับไปต้นเรื่องที่ไปดึงเอาแผ่นดวงมาให้หมอดูคือตัวเองไปดึงออกแผ่นที่สะกดจากจากสกรูสังควานอนที่สะกดอันตรายเอาไว้ออกมาเลยทำให้คำสาปนี้มันตามเข้ามาได้
จากตะปู อืม ครับ
อะไรประมาณนี้ แล้วก็รู้สึกว่าที่เขาจะเล่าต่อมาก็คือเขาบอกว่าลูกศิษย์ของคนที่ทำของที่โดนประหารชีวิตคนนั้นน่ะ ก็ก็โดน ลงโทษด้วยโดยการสักหัวโดยการเขาสักหัวเป็นรูปเล็บครุฑก็คือสักเป็นรูปจุดสามจุดตรงหน้าผากแล้วก็เป็นจุดหนึ่งตรงท้ายทอยเหมือนกับครุฑจับหัวเอาไว้
อืม อ๋อ อย่างงี้ครับ
เหมือนครุฑจับหัวเอาไว้ก็คือเหมือนกับว่าต้องอาญาแผ่นดิน
ครับ
แล้วก็พอสักหัวเอาไว้นี่ก็คือคนสมัยก่อนจะรู้เลยใครโดนสักแบบนี้คือห้ามคบค้าสมาคม
อืม
เขาก็เลยอยู่ที่ไหนไม่ได้เขาก็เลยต้องหนีไปอยู่ที่เกาะร้างแห่งหนึ่งซึ่งไอ้เกาะร้างที่เขาไปอยู่ก็คือไอ้เกาะที่คุณกิต จะหลบจากเรือล่มอ่ะ
อาเกาะหัวโล้นอะไรนะสักอย่าง
แล้วเจอไอ้คนบอกมึงต้องมาอยู่กับกูก็คือวิญญาณของไอ้ลูกศิษย์คนนั้นก็ตามมาเล่นด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยจะ
ไอ้อ๋อ ครับ
กลายเป็นเรื่องมันมาผูกรวมกันหมด
อืม นะ จริง ๆ ก็เป็นเรื่องของ เอ่อ ต้นตระกูลที่ ที่ทำเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ แล้วก็ส่งทอดมาเพราะว่าโดนคำสาป
อ่า
อ่า นะครับ
ทีนี้ก็เลยมีคำถามว่าอย่างเป็นการไปดึงดวงที่เขาปักหมุดไว้หรืออะไรสักอย่าง แล้วมันสมมุติเราไปดึงออกแล้วเราก็ไปเอากลับไปเก็บได้ไหมฮะ
พอนี้ตอนจบรู้สึกเขาจะเอากลับกลับไปตอกใหม่แต่ที
ดึงปุ๊บผีตามมาหลอกอะ
อืม
เนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยพอดีว่าผมเรียนวิชาสายหลวงปู่ศุขมาหลายอัน
ครับ
อืม
ก็เลยเล่าได้
ครับ
ว่า วิชาคัดอาถรรพ์เนี่ยมันจะไม่ใช่วิธีการทำแบบนี้
อืม
อืม
คือในหลวงปู่ศุขเนี่ยมันจะมียันอยู่ตัวหนึ่งเขาเรียกว่าพุทธอุดม้วนโลกคือจะเป็นตัวพุทธแล้วก็วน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  ท่านจะใช้ตัวเนี้ยในการเสกตะปู แล้วตอกลงผี
อืม
ในกรณีที่ต้องการสะกดวิญญาณผีตัวไหนที่มันดุแล้วพูดไม่รู้เรื่องต้องสะกดไว้ก่อนเราจะใช้พุทธอุดมวลโลกในการตอกสะกด แต่ไม่มีพิธีลักษณะการตอกเพื่อตอกในดวงเพื่อป้องกันดวงชะตาอันนี้ไม่ใช่
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นคือคำว่าคัดอาถรรพ์ในที่นี้จริงๆมันตัวความหมายของมันนะคือหมายถึงการกันอาถรรพ์ต่างๆที่เกิดขึ้นซึ่งวิชาคัดอาถรรพ์จริงๆในเรื่องเนี่ยเขาบอกว่ามีเฉพาะหลวงปู่ศุขที่ทำได้แต่จริงๆหลายสำนักทำได้อย่างที่ผมเคยเรียนวิชาในสายวัดประดู่ทรงธรรมที่อยุธยาเนี่ยก็จะมีวิชาตะกรุดสะท้อนแสงตัวเนี้ยแค่เอาไปทำไส้เทียนหรือว่าทำตะกรุดฝังในที่ใดตรงไหนมีอาถรรพ์จะสลายหมดเพราะฉะนั้นคืออาจจะไม่ต้องถึงขั้นว่าจะต้องให้หลวงปู่ศุขหรือใครทำจริงๆแล้วก็ไอ้การสาปแช่งแบบนี้เราเราเคยคุยเรื่องการสาปแช่งไปแล้วว่า
อ๋อ อืม ครับ
คำสาปจริงๆไม่ค่อยน่ากลัว เพราะว่าคำสาปมันต้องดูว่ามันสาปมาจากใคร ถ้าเกิดลักษณะนี้คือคนสาปอะมันไม่ดีตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ครับ
คือเป็นคนที่แบบผิดศีลผิดธรรมทำร้ายคนอื่นเพราะฉะนั้นการสาปผลของคำสาปนั้น คือไอ้คนนั้นนะมันไปผูกเวร กับคนที่เขาสาป เพราะฉะนั้น <coughs> ไอ้ผีที่เห็นตามที่ต่างๆที่ตามไปคือไอ้ผีของไอ้อาจารย์คนนี้ตามมาด้วยความว่ากูจะตามมึงเจ็ดชั่วโคตรอะไรประมาณนี้มันก็เลยไม่ได้ไปเกิดถามว่ามันเป็นอะไรก็สัมภเวสีหรือไม่ก็เปรต
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องตามเขาเพื่อที่จะทำให้คำสาปตัวเองเกิดผลแต่ว่าไอ้คำที่ตัวเองสาปไว้มันไม่มีความศักดิ์สิทธิ์อะไรเพราะว่าตัวเองมันไม่ได้มีกำลัง ถึงจะมีกำลังก็ถือว่ามันเป็นกำลังคือในสมาธิเนี่ยนิวรณ์ห้าเนี่ยถ้าคุณมีพยาบาทมีกามราคะสองตัวเนี้ย มันไม่สามารถเข้าสมาธิขั้นสูงได้เพราะฉะนั้นไอเนี่ยพยาบาทเต็มๆเลยยังไงกำลังสมาธิมันก็สู้เราสวดมนต์ธรรมดาไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆถามว่าน่ากลัวถึงขั้นแบบไม่มีใครแก้ได้ไหมต้องโดนเจ็ดชั่วโคตรไหมจริงๆไม่ใช่หรอก
อืม
จริงๆถ้าเราสวดมนต์ภาวนาแผ่บุญให้เขาเสมอๆหรืออะไรประมาณนี้ก็สามารถแก้ได้ ก็สามารถแก้ได้แล้วคำสาปก็ไม่ได้น่ากลัวสิ่งที่น่ากลัวมันจะเป็นคำสาปที่มาจาก ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมากกว่าเพราะพวกนี้คือการที่เขาสาปไม่ใช่เขาสาปเพื่อแช่งแต่พวกนี้คือเขาเห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นแล้วเขาถึงพูด
อืม
อย่างบอกเองชิบหายเนี่ยคือไม่ใช่ท่านด่าแต่ท่านรู้ว่ากรรมไอ้นี่เดี๋ยวมันจะลดชนท่านก็เลยพูดแล้วมันก็ตรง
อืม
เลยเป็นลักษณะคล้ายๆคำสาปแต่จริงๆคือท่านพูดในสิ่งที่ท่านรู้ล่วงหน้าเฉยๆอย่างเงี้ยมันแม่นแต่ถ้าเกิดสาปโดยคนไม่ดีเนี่ยหลายคนแบบฉันโดนคำสาปมาฉันโดนแม่มดสาปมาฉันโดนคนข้างบ้านเผาพริกเผาเกลือมา ไม่ต้องกลัวเลยไอ้ตัวมันรับกรรมเต็มๆแล้วอย่างมากที่มันทำให้ผลกับเราได้คือมันจะเป็นสัมภเวสีหรือเปรตตามเรา
อืม
อย่างกรณีนี้โอกาสเป็นเปรตก็เยอะเพราะพวกที่เล่นอาคมเนี่ยมีกำลังอยู่บ้างเพราะฉะนั้นตายแล้วมักจะรับกรรมเป็นเปรตเพราะว่าเอาไปใช้ในทางที่ผิด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นก็ถามว่ามันมีกำลังไหมก็มีแต่ว่าเราก็สามารถที่จะ สวดมนต์แผ่บุญเพื่อเพื่อที่จะ ละหรือว่าเพื่อจะทำให้เขาไปสู่ภพภูมิที่ดีขึ้นได้
อือฮึ
และทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งที่ที่ผมดูก็คือในเรื่องเขาบอกว่าที่ครุฑเนี่ยมีการลงคาถาว่าณชาลิติตหังนโมพุทธายะ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็แปลกสำหรับคนที่เล่น
อืม
ศึกษาคาถาอาคมเนี่ย ตัวนี้ไม่น่าจะลงในครุฑ
ครับ
เพราะว่าณชาลิติคือหัวใจพระศิวลี พุทโธนโมพุทธายะนี่คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ไม่เคยเห็นใครลงณชาลิติในพญาครุฑนะพญาครุฑก็อาจจะลงเป็นตัวกะกะกังกังเป็นกุกะครุฑามันตังอะไรก็แล้วแต่ก็จะมีหลายตัวแต่ว่าจะไม่ได้ลงตัวนี้ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยเหมือนกับว่าพอท่องคาถานี้ปุ๊บผีจะกลัวถามว่าคาถานี้ผีจะกลัวไหมจริงๆก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดเราน้อมเป็นเนี่ยคือนชาลิติคือพระศิวลีซึ่งท่านเป็นพระอรหันต์ที่ทรงอภิญญาหรือนโมพุทธายะคือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ถ้าเราน้อมถึงพระเนี่ยผีมันก็ถอยได้เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าที่แปลกคือเราไม่ค่อยเห็นการลงคาถานี้ในในครุฑสักเท่าไหร่
ครับ
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือว่าแต่งหรือว่าอาจจะมีคาถาเฉพาะของเขาอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อือฮึ ครับ
แต่ที่งงคือเวลาในเรื่องเนี่ยทุกคนจะชี้ไปที่ครุฑ ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะอย่างนี้ ในในเรื่องนี้คือเขาต้องการจะให้ถอดออกหรือว่าจะให้ทำอะไรเกี่ยวกับครุฑนะครับ
เหมือนในเรื่องเหมือนเจ้าคุณปู่มาเข้าฝันเพื่อต้องการบอกอย่าถอดเพราะถอดทีไรเจอทุกทีคือต้อง
อืม
อืม
บอกว่าครุฑเนี่ยโดยตัวพุทธคุณของเขาเนี่ยคือการล้างอาถรรพ์
ครับ
ครุฑเนี่ยถือว่ามีพลังอำนาจมากเพราะว่า เป็นสัตว์ที่มีฤทธิ์มากแม้แต่พระนารายณ์ก็เอาชนะไม่ได้เพราะฉะนั้นการห้อยครุฑจะเกิดเป็นอำนาจจะเกิดเป็นตบะบารมีสิ่งไม่ดีจะเข้าไม่ได้เขาก็เลยอาจจะเอามาผูกเป็นส่วนตรงนี้ขึ้นมา
อืม
อืม
มันก็สามารถกันผีกันอาถรรพ์แก้อาถรรพ์ได้เพราะว่าไม่มีผีที่ไหนสู้กำลังของครุฑได้อะไรประมาณนี้แล้วเขาอาจจะเอาไปผูกรวมกับที่ลูกศิษย์ที่โดน
ครับ อือฮึ
ไอ้สักรูปสักครุฑที่หัวด้วยว่าอาจจะกลัวตาแผ่นดินหรือตัวกลัวอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
แล้วเวลาที่ไปตลาดแล้วมีคนจะเข้ามาจู่โจมเกี่ยวเรื่องครุฑนี่คือเขาจะเข้ามาทำอะไร
เขา คือเขาคงจะสื่อว่าคนคนบ้าอาจจะมีจิตบางช่วงที่เห็นพลังงานได้แล้วรู้ว่าอาจจะเห็นไอ้อาจารย์คนนี้เดินตามคุณกิตมา
อืม อืม
แล้วเลยแบบชี้ชี้เฮ้ยอันนี้นะอันนี้ช่วยได้อะไรประมาณนี้แต่ด้วยความที่เขาเป็นบ้าก็แบบอาจจะอะไรประมาณนั้น
อืม เออ
อืม
มากกว่า
มันดูแล้วน่าขัดแย้งนะวิ่งไปแบบว่าถ้าอยากจะให้เขานั่นน่ะแต่ว่าจะไปไปหานั้นน่ะ
ก็คนบ้าก็อาจจะทำไม่ถูกอ่ะ
คนบ้าก็อาจจะทำไม่
นะฮะ
ไม่รู้เออ
ถูกว่าจะทำยังไงอะไรประมาณนี้
เออ
นะครับ อืม
แล้วแล้วอย่างตอนที่เขาบอกว่าท่องคาถาเสร็จแล้วมีเสียงปึงปังอยู่หน้าต่างมันคืออะไรฮะ
คือเขาเหมือนจะสื่อว่าท่องแล้วสิ่งที่อยู่กับมันกระเด็นออกหรือว่ามันมันมันเข้ามาไม่ได้หรืออะไร
อืม
อื
ประมาณนี้ก็คือ
ม
แต่อย่างที่บอกคือนชาลิติส่วนใหญ่จะใช้ในด้านเมตตาโชคลาภซะมากกว่าแต่พอมันมีกำกับว่าพุทโธนโมพุทธายะจริงๆก็ก็ใช้ได้หมด
ครับ อืม
ถ้าเกิดมันเป็นเรื่องจริงก็อาจจะว่าเจ้าคุณปู่ได้กำกับคาถาตัวนี้ไว้เพื่อใช้ในการป้องกันโดยเฉพาะอะไรประมาณนี้แต่อย่างที่บอกคือถ้าโดยคนที่ศึกษาคาถาทั่วไปจะไม่ค่อยเห็นลงนชาลิติในในครุฑสักเท่าไหร่
อืม ครับ อืม อ่า ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจเพราะว่าผมว่ามันมี detail เยอะแยะที่ที่ฟังแล้วสนุกด้วย
ครับ
แล้วก็นำมาวิเคราะห์ได้ได้ในหลายมุมมองนะครับ ก็เอาเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องแต่งหรือว่าเรื่องจริงก็แล้วแต่ก็น่าจะมีความรู้ที่เราเอาไปใช้ได้ในวันใดวันหนึ่งนะครับ
อืม
ก็ขอบคุณทาง The Ghost Radio นะครับที่อนุญาตให้เรานำเอาเรื่องต่างๆเหล่านี้มาวิเคราะห์ในมุมมองของ GHOST GURU นะครับ ก็สำหรับคุณบอลนี่ไม่รู้จะมีเรื่องต่อไปหรือเปล่า รอติดตามกันดู
จักรวาลเรื่องใหม่
เยอะมาก
ใช่ เพราะเขาทิ้งทิ้งเชื้อไปแล้ว
อันนี้ก็รู้สึกยังไม่จบนะรู้สึกยังจะมี
อืม
ใช่
อีกมีบ้านไทยอาถรรพ์อะไรของเขาแกไม่รู้
อ่านะครับ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ ส่วนพวกเรานะครับ แน่นอนว่าก็ขอบคุณทางแป๊ะเซียนบะหมี่เกี๊ยวนะครับ ที่สนับสนุนในการให้เงินสนับสนุนเป็นรายเดือนนะครับ หรือว่าบางท่านที่สั่งซื้อสินค้าเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเสื้อหรือว่าของต่างๆนะครับ ที่มีขายในแฟนเพจก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะฮะ อยากคุยกับอาจารย์รอบทิศนะครับ inbox มาคุยได้ หรือหรือว่าคุยกันสดๆเลยตอน live streaming ทุกวันเสาร์นะครับ ประมาณสามทุ่มนะครับ แล้วก็จะมีเทปอันนั้นแหละมา rerun อีกทีในวันพุธ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube นะครับ ส่วนตอนใหม่ๆนะครับ ทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณทางช่อง YouTube เหมือนเดิมนะครับ เทปหน้าเราจะคุยเรื่องเรียนต่อติดตามมาได้ที่นี่นะครับ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีวันนี้พวกเราทั้งสามคนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ